บังเอิญเกินไปจนขนลุก ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะ เอาใจคนมักตัวเลข คนมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อีกสักหนึ่งคลิปพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ หลายคนที่ได้ติดตามทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็น่าจะรู้ดีเนาะครับผมเนาะ วันนี้เป็นวันบวงสรวง อ่า ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ก็มีดารานักแสดงนักร้องนะครับผมเนาะ ที่เป็นนักแสดงหลักสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะครับผมเนาะ ก็ได้มาร่วมบวงสรวงกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน บ่ว่าจะเป็น อ่า ตูมตามเนาะครับผมเนาะ น้องเบล อ๊อฟ อ่า แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คืออีหล่าน้อยเรา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ได้มาร่วมบวงสรวงเนาะครับผมเนาะ ในมื้อนี้ที่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาคร มื้อนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นการ อ่า บวงสรวงภาพยนตร์อย่างเป็นทางการ แล้วก็อาจจะเป็นการเปิดกล้องเนาะครับผมเนาะ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออย่างเป็นทางการ โดยมีการแจ้งออกมาแล้วพี่น้องว่าจะใช้เวทีวงหนึ่งนะครับผมเนาะ นั่นคือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า เป็นเวทีหลักในการใช้แสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ในพิธีบวงสรวงนะครับผมเนาะ ก็ได้มีการจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัย และที่หลายคนตั้งตารอคอยนั่นก็คือเลขหางประทัดนะครับผมเนาะ ก็ตามที่พี่น้องเห็นพี่น้อง อ่า หนึ่งแปดเก้า กับ สองเก้า ซึ่งด้วยความบังเอิญหยังบ่รู้พี่น้อง มันไปตรงนะครับผมเนาะ มันมีตัวเลขที่ อ่า มื้อเช้านี้บ่าวอีสานได้เฮ็ดคลิปลงไปที่อีหล่าน้อยเราเขียนบนรถเนาะครับผมเนาะ เพื่อหยอกพ่อ อ่า ไพโรจน์เนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเราเขียน หกหนึ่งแปด เนาะครับผมเนาะ ตามสายตาบ่าวอีสานหลายคนอาจจะเห็นเป็นเลขที่แตกต่างจากบ่าวอีสาน แล้วมันมีความบังเอิญอีกพี่น้อง มันมีตัวเลขหลายๆตัวเนาะครับผมเนาะ ที่ไปตรงกับเลขฝากระโปรงที่มีหัวใจ มันมีเลขสองกับเลขเก้าเนาะครับผมเนาะ ในนั้น และก็ทะเบียนของ อ่า รถพ่อฮัก รถของพ่อไพโรจน์เอง ก็มีตัวเลขเนาะครับผมเนาะ ที่ไปตรงกับเลขหางประทัด หลายคนก็เลยมีคำถาม มันบังเอิญเกินไปไหมว่าซั่นเดะ มันคือตรงคักแท้ ตรงจนขนลุกเนาะครับผมเนาะ สำหรับ อ่า ผู้ใดมักเรื่องตัวเลข ผมเชื่อว่าตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าน้อยที่มักเรื่องตัวเลข เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ ที่มักเรื่องตัวเลขคือกัน น่าจะไปกวดกันเกลี้ยงแผงแล้วพี่น้อง ณ ขนาดนี้ เพราะตัวเลขมันตรงแบบน่าตกใจเนาะครับผมเนาะ ถ้าผู้ใด อ่า เป็นคอตัวเลขเนาะครับผมเนาะ เพิ่นก็สิมองว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ก็ตามมุมมองเนาะครับผมเนาะ ตามความเชื่อของเพิ่นก็แล้วกัน บ่แน่เนาะครับผมเนาะ อาจจะโชคดีกันถ้วนหน้าต้อนรับปีใหม่กันได้ก็ได้นะครับผมเนาะ แฟนคลับ เอฟ ซี อีหล่าน้อยเราแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผมขอให้โชคๆหมานๆไปนำกันพี่น้องต้อนรับปีใหม่นะครับผมเนาะบ่แน่ล่ะโชคใหญ่อาจจะเป็นของท่านโชคใหญ่อาจจะเป็นของ FC หล่าน้อยนะครับผมเนาะก็ได้สำหรับตัวบ่าวอีสานเองนะครับผมเนาะเห็นตัวเลขหลายๆตัวพี่น้องแล้วก็อึ้งคือกันเดะพี่น้องมันมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันไหมมันมีส่วนที่ตรงกันอ่าเลขหางประทัดพี่น้องหนึ่งแปดเก้าล่างสองเก้าบ่ก็ที่เขาเอิ้นเนาะครับผมเนาะตามหางเลขประทัดแล้วก็ที่อีหล่าน้อยเขียนพี่น้องอ่าหลายคนอาจจะมองคือจั่งบ่าวอีสานหกหนึ่งแปดเนาะครับผมเนาะแล้วก็ทะเบียนรถอีกคันที่อีหล่าน้อยเขียนพร้อมเซ็นชื่ออันนี้ก็ต้องย้ำอีกครั้งเนาะครับผมเนาะมักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อความชื่นชอบใครชื่นชอบมันคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและคนที่อ่ามักเรื่องตัวเลขเนาะครับผมเนาะและก็จะเตือนสติทุกๆครั้งนะครับผมเนาะที่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับผมการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงควรมีสตินะพี่น้องควรตั้งอยู่ในความมีสตินะครับผมเนาะมีร้อยซื้อจักห้าจักสิบพอได้ลุ้นอ่าพอได้ให้หัวใจได้ทำงานพอให้เลือดได้สูบฉีดในหัวใจเนาะครับผมเนาะบ่แม่นว่ามีร้อยซื้อหมดร้อยซื้อหมดร้อยซาวซื้อหมดสองร้อยจนเป็นหนี้เป็นสินอันนี้ก็บ่เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะอันนี้บ่าวอีสานไม่สนับสนุนเด้อพี่น้องทางช่องบ่าวอีสานบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันอยู่แล้วเอาที่บ่เดือดร้อนครอบครัวบ่เดือดร้อนคนรอบข้างเนาะครับผมเนาะบ่เดือดร้อนเจ้าของพอได้ลุ้นพอได้หัวไปนำกันเนาะครับผมอ่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นงานบวงสรวงเนาะครับผมเนาะอย่างเป็นทางการเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะครับผมเนาะอย่างเป็นทางการที่วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมและก็ได้ข่าวว่าเป็นงานฟรีเด้อพี่น้องเด้อเพราะอ่าทางภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับผมเนาะกองถ่ายจะใช้เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและฉากจริงๆนะครับผมเนาะทำการแสดงจริงๆอ่าเป็นฉากในภาพยนตร์อ่ามื้อนี้ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะครับผมเนาะมีโอกาสก็ไปกำลังใจอีหล่าน้อยเราได้ไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราได้เนาะครับผมเนาะบ่แน่คุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อก็ได้ถือว่าเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์เรื่องแรกเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับอ่าลูกทุ่งหมอลำที่เฮ็ดออกมาในรูปแบบภาพยนตร์เนาะครับผมพี่น้องก็สามารถไปกำลังใจไปร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อได้เนาะครับผมเนาะวันนี้ที่อ่าวัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็มาลุ้นกันเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเราจะได้ออกฉากใด จะได้เล่นบทบาทไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้ จะมีฉากออกหลายบ่ ฉากอีหล่าน้อยเราจะมากน้อยแค่ไหน ผมเชื่อว่าแฟนคลับ FC ก็ตั้งตารอคือกันเนาะครับผม และเส้นเรื่องบทของอีหล่าน้อยเราจะเป็นแบบไหน อีหล่าน้อยเราจะได้รับบทเป็นอีหล่าเองบ่เนาะครับผมเนาะ รับบทเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง รับบทเป็นตัวตัวเองหรือเปล่า หรืออ่ารับบทตามโครงเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเนาะครับผมเนาะ มื้อภาพยนตร์ถ่ายเสร็จ แต่ว่าผมเชื่อว่าเบื้องหลังอ่าการถ่ายทำน่าจะมีออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะ เป็นระยะระยะ มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ ผมก็เชื่อว่าแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเรา แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง จะไปกำลังใจทีมงาน ไปกำลังใจอีหล่าน้อยเราอย่างล้นหลามเช่นเคยนะครับผมเนาะ ที่วัดบางปิ้งสมุทรสาคร ครับ คลิปนี้ก็ถือว่าบ่าวอีสานเอาโชคมาฝาก เอาตัวเลขมาฝากเนาะครับผมเนาะ ผู้ใดมักในเรื่องนี้ก็เอาปากกามาจดไว้ แคปหน้าจอไว้เนาะครับผมเนาะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อ่า เจียหมานเจียโชค เพื่อต้อนรับปีใหม่ที่จะมาฮอดเนาะครับผมเนาะ ส่วนผู้ใดบ่มักเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะครับผมเนาะ อันนี้เราก็บ่ได้ว่ากัน พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องเด้อ มีความคิดเหมือนกับบ่าวอีสานไหม มันมีความบังเอิญเกินไปหรือเปล่าที่ตัวเลขหลายตัวเนาะครับผมเนาะ มันไปเชื่อมโยงกัน มันไปคือกัน อันนี้พี่น้องรู้สึกกันว่าจั่งใดกันแหน่ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน อ่า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า อ่า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องนำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม